ว้าว Amazing แล้วคือตาก็ไปตัดแว่นร้านนั้นมา คือตอบโจทย์แบบ นี่แหละคือตาของเรา นี่แหละคือแบบ ที่ไม่ใช่บอลลูนที่ตอบโจทย์อะ get ปะสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ตาลจะมารีวิวบอกเล่า 90 เกี่ยวกับ Contact Lens คือตาลได้ความรู้มาใหม่ว่า Contact Lens ของเรานั้นนะมันไม่เหมาะ มันไม่เหมือนกับทุกคนนะ ซึ่งตาลเนี่ยพบปัญหากับ Contact Lens มาเยอะมาก ตาลซื้อ Olens แบบมาแบบเป็นร้อยอะเป็น200-300อะแล้วใช้ไม่ได้เพราะว่าปวดหัวหนักตา ไม่โฟกัสผ้ามัว เหมือนอยู่ในความฝันไออุ่นใดๆ มองไม่ชัดเลยแบบเดินไป3เมตร4เมตรอะไรอย่างเงี้ยคือมองไม่เห็นเลย เพราะว่ามันเบลอมาก ดังนั้นน่ะตาลก็เลยแบบไปหามาว่าทำไมเราเหมือนแบบทำไมเราใส่คอนแทคเลนส์ไม่เหมือนคนอื่นเขาได้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยไปพบมาว่าจริง ๆ แล้วคอนแทคเลนส์เนี่ยไม่ใช่ว่าใส่ได้ทุกคน ดังนั้นเนี่ยเราต้องเลือกคอนแทคเลนส์ที่เหมาะกับตัวเรามากที่สุด เราต้องดูทั้งหมด 3 อย่างนะคะ มันก็จะมี diameter มีbase curve แล้วก็มีค่าสายตาเนาะ ซึ่งค่าสายตาเนี่ยก็เป็นที่รู้ๆกันทุกคนอยู่แล้วว่าเราต้องเลือกนะคะ ส่วนเราจะมาอธิบายเรื่อง base curve กับ diameter ให้ฟัง ก็คือ base curve เนี่ย ตาแต่ละคนเนี่ยความโค้งงอนมันไม่เท่ากัน เราสามารถเช็คได้จากร้านขายแว่นทั่วไปเลยนะคะ แต่ตาเนี่ยไปเช็คกับOptic Land ซึ่ง Optic Land คือดีมาก ดีมาก ดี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 ไปหมด ดียังไง คือปกติเราไปวัดค่าสายตาใช่ปะเราก็จะแบบไปเจอบอลลูน เจอกระต๊อบอยู่ในกลางนา เจอนกบินอยู่กลางท้องฟ้า แล้วก็วืบวาบวืบวาบอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะแต่อันเนี้ยมันดี มันดูทันสมัย ดูเข้าใจเรา คือเขาว่าจะเอารูปมาว่าเราเห็นข้างไหนชัด ข้างซ้ายหรือข้างขวา ข้างซ้ายหรือข้างขวา หรือว่าแบบ สีไหนกลมชัดกว่ากัน เขาจะมีวงกลมให้หลาย ๆ วง แล้วอันไหนที่แบบกรอบชัด อันไหนคุณว่าซ้ายหรือขวา ซ้ายหรือขวาอะไรอย่างเงี้ย แล้วเราตอบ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 ไปปุ๊บอะคอมพิวเตอร์มันจะประมวลผลตึ้งตึ้งตึ้งมาว่า คุณสายตาอะไร คุณเอียงเท่าไหร่ คุณเบลอร์คุณใด ๆ เนี่ยปุ๊บปุ๊บออกมาเลยโดยเราแบบว้าว Amazing แล้วคือตาก็ไปตัดแว่นร้านนั้นมา คือตอบโจทย์แบบ นี่แหละคือตาของเรา นี่แหละคือแบบ ที่ไม่ใช่บอลลูนที่ตอบโจทย์อะ get ปะเออ แล้วเขาก็จะบอก base curve เรามาว่าbase curve คุณเท่านี้นะคะเวลาคุณไปเลือกซื้อ contact lens เนี่ยคุณก็เลือก base curve นี้นะ มันจะได้ไม่ดูดตาคุณมากเกินไป ให้มันแบบมันเป็นกลมๆโค้งๆอย่างเงี้ย แล้วพอมันดูดปุ๊บอะถ้ามันเล็กเกินหรือใหญ่เกินอ่ะ มันจะทำให้เราไม่สบายตาหรือหนักตาได้ ค่ะ แล้วก็เรื่องของ diameter นะคะ diameter เนี่ยจะมี 2 แบบก็คือเป็น diameter กับ G diameter G diameter เนี่ยคือ G graphic diameter ตัว diameter เนี่ยก็คือ แล้วแต่เลยได้หมด ได้หมดในที่นี้หมายถึงว่าอาจจะไม่ได้เล็กพอมันเล็กใช่ไหมคะ สีเนี่ยมันก็จะทำให้แคบลง ดังนั้นเวลาตันซื้อเนี่ยตันจะดูตรง G diameter G diameter ของตาเนี่ยต้อง 13 ขึ้นไป ถึงจะไม่รบกวน การโฟกัสตาของตาล เหมือนอันนี้ค่ะ ตาลซื้อ 0.9 ซึ่งมันแบบมันเล็กมาก คือหมายถึงว่าคอนแทคเลนส์มันไม่ได้ใหญ่ ดังนั้นเนี่ยไอสีของมันจะอยู่แบบปลายๆกรุบกริบกรุบกริบอะไรอย่างเงี้ยให้ดูแบบตาไม่ลอย <laughs> ให้ดูแบบมีคุณใส่คอนแทคเลนส์แล้วแบบตาไม่ลอยไม่หลุดโฟกัสอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งมันทำให้แบบตอนนี้ตันเจอคอนแทคเลนส์ที่ตอบโจทย์ บางทีตันกลับมาบ้านตันแบบลืมใส่ลืมถอดคอนแทคเลนส์อะ get ปะคือเมื่อก่อนนี่คือแบบถึงบ้านหรือแบบนั่นคือแบบถอดออกก่อนอย่างแรกเลยเพราะมันหนักตา แต่ตอนนี้คือแบบดีมากเลยอะคือลืมไปเลยว่าเราใส่คอนแทคเลนส์แล้วก็สบายตามากๆนะคะ Optic Land ที่ตันไปวัดเนี่ยอยู่ตรงสุขุมวิทนะคะ แล้วก็พนักงานนี้ใส่ดีมากตอบโจทย์มาก แล้วก็ดูแลเป็นกันเองมากๆเลยค่ะ ถ้าใครมีปัญหานะคะใส่คอนแทคเลนส์นะคะ แล้วหนักตาตาพร่ามัว งงงิงอะไรอย่างเงี้ยเหมือนตาเนี่ยก็ลองไปเช็คกับร้านแว่นดูก่อนนะคะ แต่ที่ตาแนะนำเนี่ยคือ Optic Land นะคะ อยู่ตรงสุขุมวิทนะคะแล้วไงลองไปดูกันได้นะคะ บ๊ายบาย